เมื่อหลังต้องสู้ฟ้า เมื่อหน้าต้องสู้ดิน ทำนาไม่ได้ข้าว ทำได้แค่พอกิน
นาน้ำท่วมมั่งแล้งมั่ง ไม่ได้ข้าวเลย อยู่มาตั้งยันอายุสิบแปดไม่ได้อะไรเลย
ครับ
เสื้อผ้าเขาจะไม่มีใส่
เศษเหล็ก เสกคน ลุงแชล่มตุ่นเงิน คนไม่มีหนี้
รับจ้างเขาตีมาก่อนวันละสามบาท
ครับ
ทำทั้งวัน
วันอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ เวลาดีไม่มีหนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คนไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ
ไม่มีหนี้ยากเกิดเพียงในหลวงท่านท่านตอบในหลวงมันไม่ ได้ มาหาโดยทางที่ถูกไม่เบียดเบียนไม่ไม่ผิดศีลแล้วก็อยู่ในทำนองคองธรรมในสัมมาอาชีวะเก็บเล็กผสมน้อยไม่ดูถูกเงินบาทไม่ดูถูกเงินสลึงไม่ดูถูกเพียงข้าวเพียงคำเดียวเม็ดเดียวเสื้อผ้านุ่งห่มก็ประหยัดคือเป็นคนประหยัดแต่ไม่ขี้เหนียวไม่กลัวใจเศรษฐี ก็ไม่มีจนไม่มีหนี้ความรวยไม่ได้ทำให้คนมีความสุข แต่ความพอเพียงทำให้คนมีความสุข